สาเวสุงเอตังภะคะวะตาภาราณสิยาอิสิปตะเน มิตาเยอนุตตรังธัมมจักกังปวัตติตังอาปติวัต สมเนนวาพระมเน อุตาเมตุจา อุตปาทิยานังอุตปานิปัญญาอุตปาทิวิชาอุตปาทิอาโลโกอุตปาทิอิทังทุกขนิโร
ดูรีซิมนะ
ธามินิอุทังสุจาคุงอุตปาทิญาณังอุตปา อุทปาทิวิชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิยาวจีวาจเมภิกขเวอิเมสุจโต ปาทิอาโลโกอุทปาทิตังทุกขนิตังทุกขนิโรธคามิเนปฏิป
ขอให้หายโรคีมั่งมีเหลือใช้ ขอให้ชีวิตของข้าพเจ้า เอาบาตรมาให้หลวงพ่อเจ้าวาดนะหลวงพ่อเจ้าวาดจะเดินเองนะ นะอย่างนั้นสิครับนะ โยมมาได้ อาโยม สาธุพร้อมกันท่านดรสนธยาคงเปียนใส่บาตรพ่อเจ้าวาดหนึ่งแสนบาทสาธุพร้อมกันจ้าสาธุสาธุ พระแผ่นดินนี้นะโยมนะอยุธยาท่านก็ไปนะตัวทำบุญเยอะ หมายเลขทะเบียนโยมนะรถของคันฮอนด้า อาร์ วี สีดำนะโยมนะหมายเลขทะเบียนสองกไก่ทอทงสองเจ็ดแปดนะโยมไปขยับรถให้หน่อยนะคุณโยมนะ และก็ท่านใดที่ ทีมงานกะฉ่อน ดอทคอม ที่เอาซิม ซิมกล้องนะ ที่นำให้มอเตอร์ไซค์รับจ้างมาส่งนะช่วยเอามาให้เจ้าหน้าที่ด้วยนะ อโยมนะใส่ไปนะพุทธราภาเงินทองไหลมาเทมานะชาลีติพุทธมะต้องเจริญภาวนา สำหรับญาติโยมที่จะร่วมเป็นเจ้าภาพแผ่นทอง นะคุณโยมนะที่จะร่วมเป็นเจ้าภาพแผ่นทองเหลือเวลาอีกห้านาทีถึงไหม ตอนนี้เวลา บ่ายสองเป็นเจ้าภาพแผ่นทองนะก็ขอ อาจจะเดินสมเด็จพระเจ้าตากสินนะ หลังจากที่ประกอบพิธีเทวาภิเษกเรียบร้อยที่อุโบสถของวัดบางแวกนะประโยคนี้ฉะนั้นตอนนี้พระคณาจารย์ทั้งสี่รูปนะได้นั่งปกอธิษฐานจิตนำโดยหลวงพ่อพระครูศีลวัฒนาภรณ์พ่อสุรินทร์นะท่านมาไกล สำหรับญาติโยมที่ท่านใดที่ มีทองคำนะหรือเงิน นะแล้วก็เดี๋ยวโยมถือไว้ก่อนเมื่อประธานสงฆ์คือพระเดชพระคุณพ่อเจ้าคุณพระเทพเมธีได้มายืนณตรงโอกาสนี้ก็มอบถวายให้ พิเศษและส่วนที่เหลือโยมก็พนมมืออธิษฐานจิตนะ โยมก็พนมมือแล้วก็อธิษฐานจิตนะโยมนะในขณะที่พระสงฆ์ได้เจริญชัย
ทีมงานคนไหนที่เก็บซิมรีบเอามาให้ด่วนเลยครับและกราบเรียนพี่น้องครับที่ยืนทางด้านมุมโน้นนะครับ ขอให้ท่านไปนั่งที่โต๊ะเลยครับขอให้ทางนี้เป็นนักข่าวอย่างเดียวนะครับ